สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เกิดมาเพิ่งเคยเห็นผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1กันยายนออกหมายเลข 999997 ผ่านไปแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่1กันยายน 2563 รางวัลที่1ออกหมายเลข 999997 ส่วนรางวัลเลขหน้า3ตัวออกหมายเลข725และ636รางวัลเลขท้าย3ตัวออกหมายเลข957และ342ขณะที่รางวัลเลขท้าย2ตัวออกหมายเลข98ล่าสุดชาวโซเชียลต่างก็มาโวยวายถึงผลการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งในครั้งนี้ต่างก็แสดงความคิดเห็นว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตที่เลขสลากกินแบ่งจะมีเลข9เรียงกันขนาดนี้อย่างเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่าไม่ออก9มา6ตัวซะเลยล่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเลขตืดๆอะไรไม่ออกตอง9มา6ตัวโลดพองตายคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารัฐบาลถังแตกหากินกับคนจนออกแต่เลขล็อกนะแบบนี้ว่าไงไหนใครว่าไม่ล็อกความหวังที่พึ่งสุดท้ายของคนส่วนใหญ่พวกตืดมาทำลายคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามาดีมากเจ็บทุกรายเสมอต้นเสมอปลายคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพระเจ้าไม่ช่วยรางวัลที่1ออกแบบนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำไมไม่เอามาให้มันหมดเลย9เนี่ยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าออกแบบนี้น่าเกลียดมากเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่าจะออก9ให้หมดเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอย่างน้อยก็มีคนไม่ถูกเหมือนกันเยอะมากทำใจคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอีกตัวเดียวจะเปลี่ยนทำไมวะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าออกแบบนี้ยิ่งกว่าปล้นกันอีกความจนของประชาชนมาเจอผลออกแบบนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเลขนี้ในแผงมีไหมเป็นรางวัลที่1ที่น่าเกลียดมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าออกแบบนี้แล้วใครจะถูกน่าเกลียดสุดๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอันตัวนั้นอันตัวนี้ออกจริงๆรัฐบาลชุดนี้เจ้ารวยมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่ใช่ละอะไรแบบนี้97กับ98คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเงินหมดคลังแหละดูออกไม่อยากให้ใครถูกไอเวนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเหลือตัวเดียวทำไมไม่ออก999999คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นการระดมทุนอย่างหนึ่งคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเดือนที่9ครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำไมไม่ออก9ให้หมดเลยยังจะพอได้ถูกมั่งจะใส่7มาทำไมอีกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าบอกแล้วไงว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เชื่อหรือยังล่ะทีนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจะใช่เหรอทีเดียวเลขจะตรงกันขนาดนั้นล็อกกันหรือเปล่าเลขวันหลังน่ะไม่ต้องใช้คนหมุนออกรางวัลไม่ต้องเดินไปหยิบมาออกเลยมันเสียเวลางวดนี้ก็เจ็บมากเจ็บน้อยไปตามๆกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะอีก15วันเจอกันใหม่นะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ